ซุ้มน้อยในสวนเล็ก วันนี้เราจะพามาดูการวาดผังบริเวณการออกแบบสวนสำหรับสวนขนาดเล็กขนาดประมาณ 2 เมตรคูณ 3.5 เมตร ที่ออกแบบให้มีทั้งศาลาไว้เป็นมุมนั่งเล่น และพื้นที่สีเขียวที่มีพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด เริ่มต้นจากการที่เราต้องการศาลาซุ้มไม้เลื้อย เอาไว้นั่งเล่นในสวน การวางศาลาเราจะวางเฉียงๆเพื่อให้ดูน่าสนใจและมีพื้นที่ใช้งานที่ดูกว้างขึ้นนะคะ พื้นศาลาเป็นพื้นหินล้างทำให้ไม่ลื่นมาก และใช้พื้นหินธรรมชาติรูปทรงสี่เหลี่ยมปูสองฝั่งทางเข้าศาลา แล้วโรยกรวดบริเวณทางเดินช่วยให้สามารถเดินได้สะดวกขึ้น บริเวณรอบๆ เราจัดกลุ่มต้นไม้ให้มีหลากหลายระดับ มีทั้งไม้ยืนต้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากเพื่อให้ร่มเงา แต่มีใบไม่หนาทึบมากนัก เช่นจำปีจำปา แก้ว แก้วเจ้าจอม มีไม้พุ่มอาจจะเป็นไม้ดอกที่มีสีสันเลี้ยงง่าย และไม้คลุมดินอาจจะเป็นไม้ประเภทที่มีใบเล็กๆ มีกิ่งก้านเลื้อยคลุมไปบนพื้นดิน ลามไปยังพื้นกรวดทำให้ดูเป็นธรรมชาติก็สวยดีค่ะ การมีต้นไม้หลากหลายแบบนี้ แต่มีอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็เพื่อให้สวนมีต้นไม้หลากหลายระดับความสูง จะทำให้สวนดูน่าสนใจ ดูมีมิติ ไม่ว่าจะเดินหรือนั่งก็ทำให้สามารถมองเห็นสวนในมุมมองระดับสายตาที่ต่างกัน ส่วนของศาลาซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องการจะทำเป็นซุ้มไม้เลื้อย เราก็ไม่ลืมที่จะปลูกไม้ประเภทไม้เลื้อยที่อาจจะต้องทนแดดได้พอสมควร สามารถที่จะให้ร่มเงาได้ตลอดทั้งปี อาจจะเลือกไม้ที่มีดอกสวยงาม เช่นพวงคราม หรือจะมีกลิ่นหอมก็ได้นะคะ พื้นที่มุมเล็กๆ ก็มีสวนที่ร่มรื่น ไว้พักผ่อนทำงานเพลินๆ หรือจิบกาแฟชิลๆได้ค่ะ แต่ยังไงก็ตาม สวนที่มีพื้นที่ขนาดเล็กเราก็จำเป็นต้องดูแลตัดแต่งกิ่งไม้ตลอดนะคะ อย่าปล่อยให้สวนดูโทรมและถ้าตำแหน่งของสวนมีแสงน้อยก็อย่าลืมเลือกชนิดของต้นไม้ ซึ่งควรจะเป็นไม้จำพวกที่ทนร่ม รวมทั้งถ้าเราจะคุมธีมของโทนสีสันภายในสวนก็ย่อมทำได้เช่นกันค่ะ เช่น อาจจะกำหนดให้ต้นไม้ที่มีดอกอยู่ภายในสวนเป็นโทน สีขาวม่วงฟ้า หรือขาวแดงส้ม หรือขาวแดงชมพู หรือขาวล้วนก็น่าสนใจค่ะ และถ้าคุณมีไอเดียหรือเคยจัดสวนในพื้นที่แคบๆ หรือมีมุมไหนภายในบ้านที่อยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ